ใบเบี้ยวสามแปด กับชุดขับเคลื่อนหลัง สิบเอ็ด speed สิบเอ็ด สี่สอง ให้เจ้าของรถลอง test ตัวเองว่าใส่เกียร์ smooth ไหม จริงหรือเปล่าอย่างที่เขาว่าใส่เกียร์ไม่ smooth
คล่องเจี๊ยบ
เป็นไงพี่ใส่เกียร์คล่องไหม
คล่อง
นะรู้สึกว่ามันมีแรงดีดไหมไปเบี้ยว
มีมีมีนิดนิด
อ่า
พี่ว่ามันกับผิวกว่าเดิมหน่อยนะเนี่ย
อืม ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือไม่ได้ใส่เสื้อเนาะ พอดีว่าเพิ่งกลับมาจากทำงานกันนะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบหก เป็น สามสิบแปด จะหนักขึ้นมานิดนึง
รู้สึกจะผิวกว่าเดิม มันเหมือนจะเบากว่าเดิม แล้วรู้สึกมันจะเหวี่ยงขึ้นนิดๆมันหลงกดอะไรมากมันก็ไปของมันเอง ดีกว่าเดิม ถือว่าใช้ได้
โอเค ครับ
อืม
ไปเดียวเยี่ยม
เยี่ยมนี่
ไปเบี้ยวด้วย
ไปเบี้ยว
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทดลอง
โอเคครับ
อืม